อ้าว บอกเขา เขาลงมาหา โทรให้นะพวกอันนี้ว่า มันรถโค้ง โอ้ย บอกมาปักหน้ามึงกะโทรให้แม่ผักเลยจ้า
ครับ สบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ สบายดีเบิดสุขุสุคนพี่น้อง มื้อนี้กะบ่ได้ออกไปไสพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เนาะ อยู่ในป่าในดงพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ มื้อนี้มากับคุณพ่อพี่น้อง มาตัดเอาลำมันพี่น้องเอ้ย มาตัดลำมันเอามาปลูกอยู่บ้านพี่น้อง มาปลูกอยู่พุ้นละ อยู่ไฮ่อยู่นา มาขอซื้อนำเขาเจ้าเพิ่นพี่น้อง เพิ่นขายหลังหนึ่ง 70 พันพี่น้องเอ้ย ถ้าเป็นเงินบาทก็ประมาณ 150 บาทพี่น้อง หลัง 70 พัน หลังหนึ่งขาย 70 แล้วแต่เฮาว่าสิขาย แล้วแต่เฮาว่าสิเอาน้อยเอาหลายเนาะ แล้วแต่เฮาเอง แต่รถหนึ่งเท่านั้น สิเอาจนล้นรถ หรือว่าหลายส่ำใดก็ได้เนาะ ขอแค่หนึ่งรถ เอาแค่หนึ่งรถพอพี่น้อง โอเคพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวบ่าวสีก็สิไปตัดมันพี่น้องเอ้ย วันนี้ก็เดินทางมากับคุณพ่อพี่น้อง มื้อนี้มาเอาลำมันมาขอซื้อนำเพิ่นพี่น้องเอ้ย เห็นแต่เขาเจ้าเพิ่นปลูกพี่น้องหลายเนาะ หลายผู้หลายคนปลูก บ่ฮู้ว่าเพิ่นปลูกปีหนึ่งได้จักแม่นจักแสนพี่น้องเอ้ย ปีหนึ่ง อันนี้อยากลองปลูกเบิ่งพี่น้องเอ้ย อยู่ในนาน่ะปลูกน้อยๆดอกพี่น้อง บ่ได้ปลูกหลาย ลองเบิ่งพี่น้องเนาะ น้อยๆหลายๆ ได้ 10 ได้ 20 กะลองเบิ่งพี่น้อง โอ้ สวนมันข้างหลังพี่น้องเอ้ย เต็ม สวนกว้างสวนใหญ่พี่น้อง สวนเพิ่น จักแม่นปลูกปีหนึ่งจักแม่นได้จักแสนพี่น้องเอ้ย ปีหนึ่งเนาะ เดี๋ยวสิไปตัดลำมันพี่น้องเนาะ โอเคพี่น้อง บ่าวสีกะสิไปเบิ่งคุณพ่อเพิ่นพี่น้องเอ้ย ตัดลำมันพี่น้อง มาขอซื้อนำเขาเจ้าเพิ่น อ๋อ โต สวนใหญ่ดีพี่น้องเอ้ยนี่ มันก็ได้สองกองอันนี้ ขายลำก็ยังได้เงินนะ ลำกะ ขายรถหนึ่งนั่น ก็คงเคร่งก็ได้นะเดียวจังเนาะ รถหนึ่งกะ ลำ ขน มันขนตางอนพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง ตัดน้ำมันมาเนี่ย
ขนตางอนพี่น้อง นี่ชื่อเสียงคือมาลงหลังให้ขนตางอนเนี่ย ไปปลูกก็ว่าได้หัวได้ไงอันนั่นวะ
ลองเบิ่ง
เดี๋ยวอยากมาลองตัดเบิ่งพี่น้องเอ้ย
นั่น มันงาม
มันงามตัวนี้ มี 2,000 มาจ้ะ
พันธุ์นี้ ตางอน ตางอน นั่นเป็นมันงาม มันยังล่มจัง หลายงา
บ่ มันหลายงาเด้ อันนี้มันแบบงาเดียวเคี้ยวขึ้นเลยตัวนี้
ทางพุ่นงามเนาะ
ทางพุ่นงาม
งามแล้วนี่
บ่ ทางพุ่นงามเนาะ
เออ มันคืองามก็มีผลกันบ่
บ่ มันก็เป็นแบบนี้แหละจ้ะกะ มันก็
งาม
เอ้า บางอันก็ขึ้นงาม บางอันบ่ขึ้นได้จ้ะกะเนาะ บางต้น ให้มันคือกันบ่ใช่
คือกันเนาะ
บ่ ก็เป็นบางต้นนะ บางต้นก็เป็นงาม บางต้นก็บ่เป็น มาขอซื้อนำเขาเจ้าเพิ่นพี่น้องเอ้ย ปัดผู้
100 กว่าบาทนะ
50 บาทเนาะ 50 บาทพี่น้องเอ้ย คุณแม่เพิ่นสั่งให้มาเอา ที่ปลูกไปปลูกนำที่เขาเจ้าเพิ่นพี่น้อง แม่สาวปูเพิ่นให้ไปปลูกอยู่นาเพิ่น เพิ่นว่าแบ่งกันคนละครึ่ง ลองปลูกเบิ่งเพิ่นว่า งามบ่งามแหละพี่น้องเอ้ย อยู่แคมห้วยแคมฮ่องซ้ำ ยันอัน ปลูกใส่ซ้ำเมืองเลยบวมน้ำมาจากพี่น้อง มันใกล้ห้วย
น้ำห้วยแล้วของอะไร
ยันฝนตกมาในเดือน 9 เดือน 10 ยันบวมน้ำพี่น้อง น้ำออกออกแกง ตัดออกแล้ว มีแต่ลำงามๆ พี่น้องเอ้ย เขาเจ้าเพิ่นก้นน่ะ ป้า หัวนี่คักพี่น้อง หัวใหญ่เป็นปุ่ม
ปวดเนาะ
แต่ปวดเลยเนาะ หัวมันก้นมาวุ้ยวุ้ยขึ้นมีแต่หัวใหญ่ยาว คักเลย มันจะปวดเย้าเย้านั่นเห็นนะ สิหาอัน มันหัวซะแบบเป็นพวกปวดตะเป็ดนิดหน่อยนะ ยันเป็นหัวตะปวดตะเป็ดนิดหน่อยพอดีกระเทินน่ะ
เฮ็ดให้ลาบเฮ็ดจังได๋ เฮ็ดให้ยามเขาอยู่เนาะ เฮ็ดให้ยามเขาอยู่ เฮ็ดให้ลาบเลย โอ้
มันปลูกไว้เลย ลาบไว้ดิ
โอ้ย ปีนี้เขายาอะไรหอยบ่ได้ ຢູ່ນີ້ໃດ? ຢູ່ຫຍ້ານະ.
ຄັນຫຍ້າມັນເກີດມັນ ຫົວມັນບໍ່ມີບໍ່?
ງາມ
ແຕ່ວ່າມັນໄດ້ຂຶ້ນແລ້ວ.
ຄວາມຊີວິດເນາະ.
ໂອ້ ໂຕ ໃຜຈະຕັດງ່າຍເນາະ ຊິດປຸດໆ ເອົາໂລດ. ຄັກອີ່ຫຼີນີ້ ຕາມກົ້ນກໍບຸຍປຸຍຂຶ້ນພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄັກຊ້ຳ. ຂາຍໝູຄົນເຮັດກະຈໍ້ໜຶ່ງກໍໄດ້ 10 ປາຍລ້ານພີ່ນ້ອງ 9 ລ້ານ 10 ລ້ານ. ເອີ ມັນກວ້າງກະ ເພິ່ນເຮັດ ເຫັນໝູ່ເຮັດ ໝູ່ໄດ້ເດ້ ຢາກລອງເບິ່ງພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄືໄລ່ຄືໝູ່ ໄດ້ໜ້ອຍໄປລອງນະ.
ລອງບໍ່ຮູ້.
ຊິເອົາສູດທາງບ້ານເຈ້ພົນດ້າເພິ່ນພີ່ນ້ອງເອີຍ ມາລອງໃສ່ເບິ່ງ ເພິ່ນສອນຕະກີ້ ລອງສອນເບິ່ງ ລອງມາໃຊ້ງານເບິ່ງ. ເພິ່ນວ່າເອົາແປ້ງໜອກແປ້ງນົວໃສ່ນຳ ເພິ່ນວ່າ ເອັມຮ້ອຍ ຖ້າມີເງິນຊື້ຢາກໍຊື້ຢາແຊ່ຮາກນຳ ເພິ່ນວ່າ.
ງາມທີ່ຕັດສິນງາມເນາະ.
ຕັດເລີ່ມມັນງອງແງງນະ. ຫາເອົາແຕ່ລຳກາງໆ ກໍພໍແລ້ວ ມັນຊິໄດ້ເອົາປາຍປິວມັນນະ ເອົາແຕ່ແຖວກາງມັນພີ້ ປາຍມັນປູກຊິໄດ້. ຄັນທາງທີ່ດີນີ້ ຊິດໆໆ ເອົາແຕ່ແຖວອັນນັ້ນ ປາຍມັນ ເອົາປາຍມັນນະ ປາຍມັນປູກມັນບໍ່ຄັກ.
ມັນຕາຍ.
ກໍບໍ່ຕາຍ ມັນບໍ່ງາມແດ່ ຫົວມັນບໍ່ຄ່ອຍໄດ້. ກາງນີ້ ໂອ້ ຄັກ.
ກຳລັງເວົ້າບໍ່?
ຮະ?
ກຳລັງເວົ້າບໍ່?
ເອົ້າ
ມັນກໍ
ເອົາຊິໆ ມັນເອົາຕົວນີ້ມັນຊິໄດ້ຫັ້ນນະ.
ສາລະຄະດີ
ຮະ?
ສາລະຄະດີແລ້ວ
<laughs>
ລົດໜຶ່ງ
ລົດໜຶ່ງເນາະ ພໍດີແລ້ວ. ລອງປູກເບິ່ງລົດໜຶ່ງກໍປານໃດເດ້ ລົດໜຶ່ງກໍມັນບໍ່ໄດ້ໜ້ອຍບໍ່ ເຮົາຕັດນະ.
ເຮົາຕັດແລ້ວກໍ ໂອ້ ບັກຫຼາຍ ມັນໄດ້ຕັດຍາວອີກບັດນີ້ ຕັດສັ້ນໆນະ. ຕັດນະ ປາຍມັນຍາວໂພດຈ້ະ. ກໍເຖິງກະຫາລຳໃຫຍ່ນະ.
ລຳໃຫຍ່ວະ?
ເອົ້າ ເທທາງຫຼັງ ຂ້າງຫຼັງນະ ເລືອກເອົາງາມແລ້ວວະ.
ລຳໃຫຍ່ມັນເປັນຫົວ.
ວ້າ ມັນເປັນຕາໃຫຍ່ຍັງຄັກກະວ່າ. ຕາໃຫຍ່ຕາຫຍັງ ໂອ້ ຄັກເລີຍ. ຂອງທີ່ເດ້ມັນໃຫຍ່ ຕາທີ່ໆແລ້ວຄັກ ມາປູກນະ ສຽບລົງປະມານຈັກສອງຕາ ຄັກປານຫຍັງ.
ງາມ.
ມັນກໍເປັນໝາກບອນ ໝາກບອນມັນແຕກແໜງແຕກຫຍັງຫັ້ນແຫຼະວະ. ຄຸນແມ່ເພິ່ນສັ່ງພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພິ່ນຢາກປູກ ແທ້ທີ່ຈິງກະເລີນກໍບໍ່ໄດ້ມີດອກພີ່ນ້ອງເອີຍ ປູກນຳແມ່ສະປູຊື່ ປູກຢູ່ແຄມຫ້ວຍພຸ້ນພີ່ນ້ອງ. ເຫັນຄົນອື່ນປູກໄດ້ໄລ່ແລ້ວ ຢາກລອງເບິ່ງພີ່ນ້ອງເອີຍ ແມ່ ຄົນອື່ນປູກແລ້ວຊາໄດ້ຮັບໄດ້ດີແທ້ວ່າ ປີລະຫຼາຍແສນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຫຼາຍລ້ານເນາະ ໝ່ອງເໝາະດຽວພີ່ນ້ອງ. ຊຸມື້ນີ້ເຂົາເຈົ້າເພິ່ນບໍ່ຄ່ອຍເຮັດນາພີ່ນ້ອງເອີຍ ຊຸມື້ນີ້ເຮັດໄວ້ຫຼາຍ ເຮັດມັນພຸ້ນຫຼາຍກວ່າສ່ວນມາກ. ຜູ້ຄົນກໍມານອນຢູ່ນາຫຼົງພີ່ນ້ອງເອີຍ ບໍ່ໄດ້ເຂົ້າຮອດບ້ານຮອດເມືອງ. ບຸນສິນໄວ້ດິນເອີຍ ປະຈຳຢູ່ທີ່ນາເລີຍ ຂອດມັນແລ້ວໄດ້ເຮັດນາບັດນີ້. ບັດອັນເຮັດນາແລ້ວບັດຂອດມັນພີ່ນ້ອງ ມີແບບວ່າວັນພັກຜ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເອົາແຕ່ເງິນຕະຫຼອດພີ່ນ້ອງ. ຍາມນາກໍດຳນາແລ້ວ ບັດຫຼົກຫຍ້າບັດນີ້ ຫຼົກຫຍ້າມັນແລ້ວບັດກ່ຽວເຂົ້າບັດນີ້. ໂອ້ ຈວດເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ແບບບໍ່ໄດ້ພັກຜ່ອນເລີຍນະ. ມີແຕ່ລຳພໍດີປູກ.
ໜັກຢູ່ບໍ່ເນາະ?
ຮະ?
ໜັກຢູ່ບໍ່?
ກໍໜັກກໍບໍ່ປານໃດ ທຳມະດາ.
ແກ່ພື້ນ.
ໂອ້ ບໍ່ສ່ຳພື້ນດອກ.
ຕັດ ໃຫ້ຕັດງ່າຍໄປຊິ ປຸດປຸດປຸດເຂົ້າດຽວພີ່ນ້ອງ. ໃຫ້ຄຸນພໍ່ເປັນມືກ້ອງໃຫ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ອັນນີ້ຕຶກຕີນເດ້ ຜ້າໃຫຍ່
ເຂົ້າພີ່ນ້ອງເອີຍ
ມັນບອງນະ ມັນບອງເດ້
ມັນບອງຄັກເນາະ. ເອົາແຕ່ລຳມັນພີ່ນ້ອງເອີຍ ປາຍເອົາ ອັນແມ່ກະປ໋ອງນະພໍ່ ລາວເອົາໄງ ແມ່ກະປ໋ອງນັ້ນນະ
ບໍ່ຈັກ ເພິ່ນເອົາມາຢູ່ເນາະ ມີຜູ້ພາມາ.
ຮະ?
ມີຜູ້ພາມາ ຜົວລາວນອນນະ. ເອະ ເວົ້າ ເອະ ຊັ້ນຖ້ານະຈ້າ ບໍ່ສົ່ງຊິມາລະ ຖ້າບໍ່ປູກດອກ ບໍ່ສົ່ງດອກ
ຈະບໍ່ປູກດອກນະ
ບໍ່ປູກເລີຍເນາະ
ມັນຍາກ
ມັນຍາກ.
ພໍຊື້ຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ທຳມະດາຢູ່ ຫຼັງ 70 ເນາະ
70,000 ກີບ
150 ບາດພີ່ນ້ອງເອີຍ ປະມານນັ້ນເນາະພໍ່ເນາະ.
ປະມານນັ້ນແຫຼະ
ປະມານ 150 ບາດພີ່ນ້ອງ. ໄປຊື້ບ່ອນເຂົາເຈົ້າເພິ່ນບໍ່ຂາຍໃຫ້ພີ່ນ້ອງ ມື້ຄືນ
ຂາຍແຫກໃຫ້ນະ ເຂົາແຫກໃຫ້ ແຫກບໍ່ໄດ້ເຮົາລົດໜຶ່ງ ນີ້ຕັດເອງໄດ້ໜ້ອຍຫຼາຍ
ຂໍແຄ່ລົດໜຶ່ງພີ່ນ້ອງ
ໜ້ອຍຫຼາຍຕັດເອົາ
ກັດລົດໜຶ່ງ
ເອົາຈົນຄົນແຫຼຄົນດຳເມືອ
ຄົນແຫຼ
ເນາະ ນານມາທີລະ ບໍ່ໄດ້ສູ່ມາ.
ເອົາອະໄລຈົນເຫຼືອລົດໂສບໂກ້ໂກ້ຂຶ້ນບໍ່?
ເຂົາທ່ອງໄດ້ບໍ່?
ເຈົ້າຮູ້ສຶກວ່າ ໂອ້ຍ
ໄດ້ສ່ຳໃດເດ້
ຮະ?
ຈະໄດ້ສ່ຳໃດ?
ຄັກແທ້ຫວາ.
ໂອ້ ຜ່ານມາຕັດມັນເດ້ ມາປ່າມັນນີ້ ພາເພິ່ນມາປ່າ
ຢູ່ແຕ່ໃນເມືອງຫຼາຍເພິ່ນວ່າ
ໄປໃນເມືອງ ອອກມາທ່ຽວຢູ່ປ່າ.
ມັນນອກຄືກັນເດ້ ຢູ່ແຕ່ນາ ງາມເນາະ.
ມັນບໍ່ຄັກງາມ ຕັດໂຕມັນ
ຄົນລະພັນຈ້ະ
ມັນງາມແມ່ນເນາະ.
ງາມເນາະ.
ມັນ
<laughs>
เจ้าเพิ่นก็ตัดพี่น้องเอ้ย มาซื้อคือกัน
มันพันธุ์ดຽວກັນเบิดบ่เนี่ย พันธุ์เดียวกันเบิดบ่วะ
คือเป็นงามเนี่ย มันคือเป็นงามเป็นหยัง เออ มันบ่เรียกว่าคนละพัน
เฮ้ยลองดู
โอ้เนาะ
โอ้ ปาดหัวพี่น้องเอ้ยโอ้ กะลีนี่
โอ้
ขาดได้ มันดินแข็งเดี๋ยวได้คุดน้ำ พอดินทรายใช่ไหม
งานบ่เป็นมันจังอันนี้
เป็นแล้วนะ เคย มันง่ายมาก
เคยเฮ็ดสวนมันอันนี้
มันนะ ลองดูหักงัดอยู่นี่นี่ ลองนี่เจ้าของน่ะอีกเรื่องนี่
ลองรู้นะเจ้าของนี่
ไม่ได้ขาดแล้ว
ขาดกันนะมันตัวเล็กแน่เนาะ
ครับ โอ้
เนาะ
มันแน่มันนะ
ต้องคุยกันมาจังนี่นะ
แล้วก็นั่นคือนั่นเนาะ
เขาดินเขาดินไม้เลยนะ นี่ดินนาปีเลย
นั่นคักเลยนะกลมาโป๊หัวน่ะงวนๆขึ้น
มันอยู่นะ
ให้อยากเงาเนาะ
มันแข็งเลยมันอย่างแน่นเลย
เงา เงา
นั่นว่าหัวสั้นลกคักดีนะนี่ผู้
มันมี
หัวมันหลายคักแต่หัวมันหลายพันนั่น เนี่ยปาดโต
ครับนี่
โอ้
เป็นได้กับโตโตดินนั่นนะ
เนาะ
เราเนาะ น้ำขังวะ
น้ำเนี่ย
เออน้ำจะขังกับน้ำขังก็จะเน่า
โอ้หัวพี่น้องเอ้ย
ดินจะเปียกอะเนี่ย
กำลังมันก็งามปานใดก็มันก็สมลำมัน กำลังมันอันมันบนไหนมันงามมันก็ได้ดกกว่านี้
ปาดโต คักแต่หัวนั่นหลายดิ เนาะ
บ่หลายนะดกปานใดได้อันนี้
หักของเราคักดีของนั่นน่ะ
เอ้ามันดินใหม่เด้
ใหม่เหรอ
มันดินใหม่
นี่เนาะนี่โอ้ ມີແຕ່ຫົວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ອັນນີ້ນ້ອຍກໍພໍແລ້ວໄງ.
ມີກັນແນ່ນະ.
ມີເບິດ ຈັງຫວະນ້ອຍກໍມີ
ເນາະ ນ້ອຍກໍຍາວໂຄດຢູ່.
ມີສົມນ້ອຍ.
ເອີ ມີສົມນ້ອຍ ຄຳສີຊົມພູນັ້ນ ລຳໃຫຍ່ປານໃດກໍບໍ່ໄດ້ຈະມີແລ້ວ ບໍ່ເອົາກໍໄດ້ກັນ. ໂອ້ ຄົນອື່ນ
ແມ່ນແລ້ວເນາະ.
ໂອ້ ໄດ້ຫົວຍາວໄດ້ແບບນີ້.
ອໍ ດີເນາະ. ຕົວນັ້ນ ຕົວນັ້ນດິນໃໝ່ນະ ໝູຊົງນີ້ຕົວໃດ?
ເອົ້າ ເຂົາຫາ
ເບິ່ງພີ່ນ້ອງ ຫົວມັນ
ນີ້ນະ ມັນ 5 ປີນີ້ແລ້ວນີ້ນະ.
ປູກຫຼາຍປີເນາະ.
ໄຖຄົ້ນກໍໄປກໍມາ.
ເອີ ໄຖຄົ້ນກໍໄປກໍມາຢູ່. ປີກາຍນີ້ກໍຈ້າງລົດ ຈ້າງລົດລ້ານຫ້າ.
ໄດ້ຈັກລ້ານປີກາຍນີ້?
ຮະ?
ໄດ້ຈັກລ້ານປີກາຍນີ້?
ປີກາຍນີ້ ຈັກເລີຍ ບັກ 21 2 ລ້ານນີ້ແຫຼະເນາະ.
ໂອ້ໂຫ ໂຕ
ມັນບໍ່ເປັນລາຄາໄດ້ປີກາຍນີ້ນະ ເຮົາເອົາໄປ
ນີ້ພີ່ນ້ອງ ຫົວມັນເນາະ ໂຕ ຖັງດີພີ່ນ້ອງເນາະ. ໂອ້ ຂອດໜ້ອຍດຽວພີ່ນ້ອງເນາະ ນີ້ ຂອດໜ້ອຍດຽວ ໃນ 4-5 ລ້ານເດ້.
5 ລ້ານ 6
ພໍແລ້ວ ຈຶ່ງນອນໜ້າເນາະນີ້ ຕອນນັ້ນໄດ້ເງິນດີນີ້ ປີ 20 30 ລ້ານ ຮອດປີຊ້ຳ.
ໂອ້ ບໍ່ຮອດປີກໍເຮັດເມື່ອຍເນາະ.
ໂອ້ໂຕ
ເມື່ອຍ ເມື່ອຍ ເອີຍ ເມື່ອຍແຕ່ຄົນເນາະ.
ພໍເຮັດຢູ່ ມັນເຮັດຢູ່ເຮັດ.
ໂອ້ຍ ເມື່ອຍ ບັດແລ້ວບັດໄປຂາຍກໍເຫັນເງິນກໍເຊົາເມື່ອຍແລ້ວ.
ເອີ ເປັນເຊົາເມື່ອຍຢູ່ໄດ້ໄປກໍເຫັນ
ຍາມຂອດທີ່ກໍຢາກໃຫ້ເບິດໄວປານໃດເນາະ.
ໂອ້ໂຕ
ຂາຍໄດ້ຫຼາຍ ກ່ຽວເຂົ້ານະ ຍາມລຳມັນຈະໃຫ້ໄດ້ໄວ.
ໂອເຄພີ່ນ້ອງເນາະ ເຮົາກະໄດ້ຕັດລຳມັນມາເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍເນາະ ໄດ້ລົດໜຶ່ງພີ່ນ້ອງເນາະ. ໂດຍ ໃສ່ເຕັມລົດກະບະໜຶ່ງພີ່ນ້ອງເອີຍ ລົດກະບະຄໍຍາວເຮົາ ລົດໜຶ່ງພີ່ນ້ອງເນາະ 150 ບາດພີ່ນ້ອງ ເປັນເງິນໄທ. ຖ້າເປັນເງິນລາວກະ ເງິນລາວກະ 70 ພັນພີ່ນ້ອງເອີຍ ເງິນລາວເນາະ 70 ພັນພີ່ນ້ອງ. ກ້ອງກະສັ່ນໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພາະວ່າມັນຕາຍແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ ກ້ອງມັນຢາກສັ່ນໜ້ອຍໜຶ່ງພີ່ນ້ອງເນາະ ກໍຂໍໂທດຂໍອະໄພນຳຫຼາຍໆ ພີ່ນ້ອງເນາະ ເພາະວ່າການສັ່ນມັນແຕກພີ່ນ້ອງເນາະ ຂ້າງໃນໂຕມັນເລີຍສຽງສັ່ນໆ ພີ່ນ້ອງ. ໂອເຄພີ່ນ້ອງ ສຳລັບຄລິບນີ້ ບ່າວສີກໍຊິເກັບພາບບັນຍາກາດໄວ້ສ່ຳນີ້ເດີພີ່ນ້ອງເນາະ. ບ່າວສີກໍຊິເກັບພາບບັນຍາກາດສ່ຳນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຂອບໃຈເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນທີ່ເຂົ້າມາຕິດຕາມຮັບຊົມຄລິບບ່າວສີເນາະ. ຢ່າລືມກົດຕິດຕາມ ກົດໄລ ກົດແຊ ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ບ່າວສີເນາະ. ຖ້າວ່າຜິດພາດປະການໃດກໍຂໍໂທດຂໍອະໄພນຳຫຼາຍໆ. ມື້ນີ້ກໍມາເອົານ້ຳມັນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ພົບກັນຄລິບຕໍ່ໄປເດີພີ່ນ້ອງ. ສະບາຍດີ.
ສະບາຍດີ.